สวัสดีครับ ผมเจริญยธิกุล เจ้าของแฟนเพจ ข้อคิดประจำวันกับเจริญยธิกุล รวมไปถึงช่อง YouTube และพอดแคสต์ ช่องพลังชีวิต ก็จะนำประสบการณ์ในการสร้างผู้นำแล้วก็เป็นวิทยากรมาหนุนใจพี่น้องนะครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สาม ในข้อสิบบอกว่า โดยพระคุณซึ่งพระเจ้าประทานแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้วางรากฐานอย่างช่างผู้ชำนาญและคนอื่นมาก่อขึ้นบนรากนั้น กระนั้นแต่ละคนควรระวังว่า ตนก่อขึ้นอย่างไร เพราะใครจะมาวางฐานรากอื่นอีกไม่ได้ นอกจากที่ได้ไว้คือพระเยซูคริสต์ ซึ่งในข้อที่สิบและสิบเอ็ดนี้ อาจารย์เปาโลก็ได้พูดชัดเจนเลยนะครับว่าเราทั้งหลายรับใช้พระเจ้านี่โดยพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าทรงให้โอกาสให้พระคุณในฐานะที่เราไม่ควรที่จะสมควรได้รับใช้พระเจ้าก็มีเมตตาให้เราทั้งหลายได้รับใช้และเปาโลบอกว่าอาจารย์เปาโลเองได้วางรากฐานอย่างช่างผู้ชำนาญในความหมายนี้นะครับ เปาโลกำลังจะพูดบอกว่าท่านเองก็เป็นคนงานคนหนึ่งนะและเป็นคนที่เชี่ยวชาญชำนาญ เป็นผู้ที่จัดการ เป็นผู้ที่วางแผน เป็นผู้ที่ได้ริเริ่มอย่างชำนาญในการวางรากฐานในการประกาศข่าวประเสริฐเพราะเปาโลถูกเรียกมาให้เป็นอัครทูต แล้วเปาโลก็บอกว่า แต่เราทุกคนนี้นะครับ ต้องระวังตระหนักให้ดีว่า เราได้ก่อร่างหรือวางรากฐานขึ้นมาอย่างไรขอให้ระมัดระวัง เรื่องนี้นะครับ เป็นการเน้นถึงครูสอนที่คริสตจักรชาวโครินโต เป็นเรื่องของลักษณะชีวิตเราต้องเป็นผู้ก่อที่ดี รู้ไหมว่าผู้ก่อสร้างที่ดีนั้นจะต้องใช้วัสดุที่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราทั้งหลายที่เป็นผู้นำเนี่ย เราต้องมีระบบในการที่จะดำเนินคริสตจักร มีระบบในการสร้างคริสตจักร ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ คริสตจักรต้องมีสามตัวนี้นะครับ ตัวแรกเขาเรียกว่า knowing ความรู้เนี่ย knowing ความรู้คือการศึกษาพระวจนะ อันที่สองนะครับว่า being being ก็คือการเป็น เป็นนิสัยอย่างไรต้องมี mentor หรือพี่เลี้ยงนะ พี่เลี้ยงดูแลนะ และ อันที่สามนะครับที่ต้องมีคือ doing คือภาคปฏิบัติต้องมีระบบ ช่างที่ดีต้องมีระบบ นะครับ และ ไม่เพียงเท่านั้นก็ต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราที่เป็นช่าง ก็ต้องมีความ ชำนาญนะครับใช้วัสดุอย่างดีนะก็ไปยุคง่ายๆคือใช้พระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้อง นะใช้พระวจนะของพระเจ้าอย่าง เข้าใจ สอนพูดหนุน โดยพระคำของพระเจ้านะครับ และแรงจูงใจที่ถูกต้อง และพาคนไปที่ไหนครับไปหาพระเยซู นี่คือการวางรากฐานที่ดี ในข้อสิบเอ็ดเปาโลก็บอกว่าใครไม่สามารถมาวางรากฐานอื่นได้นอกจากพระเยซู พระเยซูเป็นรากฐานที่แท้จริง ผู้รับใช้พระเจ้าที่ดี ต้อง นำคนทั้งหลายมาหาพระเยซู และให้พระเยซูเป็นเจ้าชีวิตของเขาเหล่านั้น ให้พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นกษัตริย์ในจิตใจในชีวิต ในข้อที่ สิบสองนะครับเปาโลก็บอกว่า ถ้าใครจะใช้ทองคำเงินเพชรพลอยไม้ หญ้า หรือฟางก่อบนรากฐานนั้น ผลงานของเขาจะถูกแสดงให้เห็นว่าเป็นอย่างไร เพราะวันนั้นสิ่งที่ถูกทำให้เป็นที่ประจักษ์ผลงานของเขาก็จะถูกเปิดเผยด้วยไฟ ไฟจะทดสอบคุณภาพผลงานของแต่ละคน อาจารย์เปาโล กำลังยกตัวอย่างนะครับว่าวันหนึ่งมานะฮะ ทุกภาชนะจะต้องถูกทดสอบว่าเป็นของจริงหรือไม่จริง คำสอนรากฐานที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องจะทดสอบด้วย ไฟ เปาโลนะครับจึงได้ ยก ตัวอย่างวัสดุเช่นเงินเพชรพลอยหญ้าแห้ง ทองคำ สิ่งเหล่านี้ เอามาเปรียบเทียบว่า เมื่อถูกไฟ สิ่งไหนที่สามารถทนได้นั่นแหละคือของจริง เพราะว่า สิ่งที่จะพิสูจน์ว่าใครเป็นของจริงนั้นก็ต้องพิสูจน์ด้วย เวลา เพราะวันหนึ่งนะครับ เวลาก็จะพิสูจน์การงานของแต่ละคนว่ามีแรงจูงใจอะไรคนเราถ้าคบกันไปนานๆดูกันไปนานๆนะครับ ก็จะเริ่มเห็น แรงจูงใจ จะได้เริ่มเห็น ความอดทน เริ่มเห็นว่า ความต้องการจริงๆคืออะไร แรงจูงใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เปาโลจึงใช้คำว่าใช้ไฟในการพิสูจน์พี่ลองดูนะครับถ้าเป็นทอง เป็นเพชร เป็น หญ้าเป็นฟางเนี่ย พิสูจน์เลย ไฟคืออะไรล่ะ ไฟนั้นก็คือ ความทุกข์ยากลำบาก ไฟนั้น ก็คือการพิพากษาของพระเจ้า ไฟ เป็นการพิสูจน์เรื่องของเวลาปัญหาท่าที ไฟ เป็นการพิสูจน์ถึง ความสม่ำเสมอ ในตรงนี้การงานของเราเนี่ยจะถูกพิสูจน์ด้วยไฟ เพราะว่า ถ้าการงานของใครยืนหยัดอยู่ได้นี่สำคัญมาก มันไม่เกี่ยวว่าทำอะไรนะครับมันเกี่ยวว่าจบดีอ่ะเกี่ยวกับว่า มันยังยืนหยัดอยู่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของแรงจูงใจและเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์กับพระเจ้าและเป็นเรื่องของ ความ ตั้งใจความอดทนนะครับ เราไปยึดตรงนี้ดีกว่า ไม่สำคัญว่าใหญ่แค่ไหนนะฮะสำคัญว่าเมื่อถึงเวลามันยังอยู่ มันยังอยู่ และมันยังเกิดผลมันยังดำเนินต่อไป ก็จึงหนุนใจพี่น้องนะครับว่า ขอให้เราทั้งหลาย อดทนเพราะเราต้องพิสูจน์เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่อง ระยะยาวนะไม่ได้เป็นเรื่อง ระยะสั้นที่บอกว่าเป็นเรื่องระยะเอาเพราะว่าต้องใช้เวลายาวนาน ในการพิสูจน์ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงปีสองปี อาจารย์เปาโลยังพูดต่อไปนะครับ ก็ในข้อสิบสามบอกว่าผลงานของเขาจะแสดงออกว่าเป็นอย่างไรเพราะวันนั้นสิ่งนี้จะถูกทำให้เป็นที่ประจักษ์ผลงานของเขาจะถูกเปิดเผยด้วยไฟไฟจะทดสอบคุณภาพผลงานของแต่ละคนด้วยนะ ความยากลำบาก ความอดทน แน่นอนนะครับ การติฉินการนินทา การใส่ร้าย ความอิจฉา การเข้าใจผิดก็มีนะอุปสรรคที่คิดไม่ถึงจะเกิดขึ้นนั่นแหละจะเป็นตัวพิสูจน์ให้กับเรานะครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สาม ในข้อที่ สิบสี่ ถ้าสิ่งที่เขาก่อขึ้นคงอยู่ เขาก็จะได้รับบำเหน็จของตน ข้อสิบห้า แต่แต่ถ้าสิ่งที่เขาก่อขึ้นถูกเผาวอด เขาก็จะสูญสิ้น ตัวเขาเองก็จะรอดแต่ก็เป็นเหมือนคนที่ รอดจากไฟเท่านั้น ในข้อนี้ เราก็จะเห็นว่า อาจารย์เปาโลได้พูดถึง สิ่งที่เราได้ก่อขึ้นหรือสิ่งที่เราได้ทำนั้น มันจะถูกพิสูจน์ด้วยไฟ ไฟก็ เผานะ อาจารย์เปาโลก็ได้ยกตัวอย่างว่าจะเป็นเพชรพลอยเงินทองคำหญ้า หรือไม้ ตอนนี้ก็คือแรงจูงใจของเรา อะไรที่มันสร้างขึ้นมา โดยแรงจูงใจไม่ถูกต้อง ที่บอกว่าแรงจูงใจไม่ถูกต้องเพราะว่า เราทำเพื่อแข่งเพื่อเอาชนะหรือทำเพราะอารมณ์ ไม่ได้ทำเพราะอยากจะถวายตัวแด่พระเจ้าจริงๆเดี๋ยวปัญหา เกิดขึ้น มันก็จะเป็นตัวพิสูจน์เองนะครับว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน มันมีอีกมุมหนึ่งน่าคิดนะครับอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเรา ทำเพราะว่า เรา ตามใจผู้อื่นไม่ได้ทำเพราะว่าเกิดจากแรงจูงใจภายในมันก็มีผลเหมือนกัน เมื่อความทุกข์ยากลำบากมานะครับทำไมเราต้องไปตามใจคนอื่นเนี่ย เออทำไมเราต้องไปเลียนแบบคนอื่นทำไมเราต้องเป็นตัวคนอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวพิสูจน์ ดังนั้นการรับใช้พระเจ้านะครับการที่เราถูกเรียกทำตามการทรงเรียกมันจะทำได้นานมันเหมือนไม่ได้ทำเลยนะครับมันจะสนุกกับการทรงเรียก เราหว่านอะไรลงไป เราก็จะ เก็บเกี่ยวในสิ่งนั้น ในตรงนี้ อาจารย์เปาโลบอกว่าเขาก่ออะไรขึ้นเขาก็จะรับบำเหน็จของตนหรือ พระคัมภีร์ บางฉบับใช้คำว่าค่าตอบแทนหรือรางวัล ในตรงนี้ พระคัมภีร์นะครับ ได้ แยกชัดเจนนะครับระหว่าง ความรอด นะกับบำเหน็จ ความรอดเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้มาโดยไม่คิดมูลค่าคือให้เปล่าๆโดยพระคุณ แต่บำเหน็จพระเจ้าให้นะครับ แก่ ผู้เชื่อ ตามชอบ พระทัยของพระองค์ ด้วยเหตุนี้เอง ชาวโลกเขาทำดีเพื่อจะได้ดี แต่คริสเตียนเรานะครับ ได้ดีเพราะพระเจ้า เราจึงไปกระทำความดี นั้นจุดประสงค์ในการทำดีนั้นก็ไม่ใช่เพื่อต้องการให้รอดพ้นจากบาปแต่เพื่อรับบำเหน็จหรือรับพระพรที่มาจากพระเจ้า ค่าตอบแทนที่ผู้เชื่อจะได้รับนะครับ มันมีผลคือว่าถ้าการงานของผู้ใดถูกเผาไหม้ ก็คือ คนนั้น พบกับความทุกข์ยากลำบากหรือเวลาผ่านไป เขาไม่สามารถที่จะ ทำต่อได้หรือรักษาไว้ได้ นั่นแหละนะครับเขาก็จะไม่สามารถรับบำเหน็จที่มาจากพระเจ้า ก็จึงหนุนใจพี่น้องว่า อาจารย์เปาโลได้แยกแยะให้เราได้เห็นนะครับ งานที่ รับใช้ แรงจูงใจถูกต้องกับแรงจูงใจไม่ถูกต้อง และ การตั้งใจกับการไม่ตั้งใจมันมีผลต่อบำเหน็จ รางวัลที่เราได้รับก็อย่าหนุนใจพี่น้องนะครับ ให้ตั้งใจนะฮะ